ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เอาล่ะเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรคะ
Mojo_Taro
ชื่อเล่นล่ะคะ
ชาโรเดส
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
ชาวต่างโลกที่ย้ายมิติมา
แล้วเมื่อเกิดล่ะ
2 มีนา
อายุเท่าไหร่เหรอ
มากกว่า
เพศของคุณล่ะ
1ชายแหละจ้า
สูงเท่าไหร่หรอ
ไม่น้อยกว่า 1ตรงหน้าคุณนี่ไง
อยู่ที่ไหนล่ะคะ จุดเด่นล่ะคะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
เอาละคงต้องกลับไปรายงานท่านริบรู้สักหน่อยแล้ว
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
ปัจจุบันอยู่นี่
เราได้ทายพูดอะไร
หวัดดีทุกท่าน
แล้วตอนจากล่ะ
เจอกันเมื่อเจอกัน
โอชิมาร์กล่ะ
ตามนี้เลย
#live ล่ะ
ชาโลไลฟ์
fan art ล่ะ
ชาโรอาร์ต
fan name ล่ะคะ
ยังไม่มี
สิ่งที่ชอบล่ะ
ที่พวกคุณเรียกตีน้อย
ของที่ชอบล่ะคะ
ศึกษาเมะ
ถนัดอะไรงั้นหรอ
ให้กำลังใจคนอื่นมั้ง
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
จะมั่วจะมั่วนะ
ชอบทานอะไรหรอ
สดน้ำราเมง
ชอบดื่มอะไรหรอ
ชาเขียวเลเวอร์
ชอบมังงะแนวไหน
ไม่ชอบอ่านนะ
แนวอนิเมะล่ะ
อีเซไก
เกมสุดรักล่ะ
ไม่อยากพูดเลย
เพลงที่ชอบล่ะ
ก็เยอะอยู่นะ
ไม่ชอบอะไรหรอ
อะไรที่ไม่มีเหตุผล
นับถือใครอยู่
พี่ยูซัง
ความฝันของคุณล่ะ
ทุกครั้งที่ได้เจอทุกคน
ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ถึงเพิ่งจะ re-debut ใหม่มา ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันทุกท่าน เจอกันฮะ